ครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับหลังจากเรา เราจะทำโลห์ม้วนเราส่งโลห์ม้วนให้ไปเข้าม้วนแล้วครับจากแผ่น เนี่ยก็จะเป็น ม้วนหัวท้ายแบบนี้เห็นไหมครับนี่จะเป็นโลห์ม้วนแล้ว มีทั้งหมดห้าอันครับนี่เป็นโลห์ม้วน ม้วนเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราต้องทำการลอกฟิล์ม ตรงนี้นะครับลอกฟิล์มสีฟ้าเนี่ย ลอกฟิล์มสีฟ้าเนี่ยให้หลุดออกให้เหลือเฉพาะทองเหลืองแบบนี้ ไปเราไปลอกฟิล์มกันครับ การลอกเนื้อฟิล์มลอกยังไง ฟิล์มอะไรที่จะลอก ฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มที่เราติดไว้ตอนเราเริ่มทำ นะมันจะมีความแข็งมากเพราะว่ามันโดนแสงยิ่งโดนนานยิ่งยิ่งแข็ง การที่จะลอกฟิล์มตัวนี้ได้นะครับ ต้องใช้ด่างลอก ด่าง อ่ะ มาดูครับว่า ตัวไหนคือด่างนะถังนี้ครับเป็นถังด่าง เห็นไหมฮะ เราจะ ใส่ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ให้ท่วมเลยครับ นี่ฮะด่างถังด่างครับ ใส่ไปเลยครับใส่ให้ท่วม ด่างเขาจะมีทำปฏิกิริยากับเนื้อฟิล์มทำให้เนื้อฟิล์มนี่ร่อนหลุดเปื่อยยุ่ย จะเหลือเฉพาะ เนื้อทองเหลืองอย่างเดียว ไม่มีกฎตายตัวว่าใช้เวลาเท่าไหร่ แต่เวลาที่ได้ก็คือเนื้อฟิล์มหลุดออกมาเท่านั้นครับแค่นั้นครับ ไม่มีเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่แค่เท่าไหร่ครับ เราจะมาดูเรื่อยๆว่า เขาหลุดตอนไหนเราก็จะ เอาไป ทำขั้นตอนอื่นต่อครับ ใส่ให้ท่วมเลยนะครับถ้าไม่ท่วม ฟิล์มจะไม่หลุดหมดนะครับต้องให้หลุดหมดทั้งแผ่น ใส่ใส่ไปเรื่อยครับอันนี้เป็นด่าง ด่างก็จะมีด่างแก่ด่างเข้มข้นด่างอ่อนๆนะ คุณสมบัติเขาก็ ถ้าเข้มข้นมากแป๊บเดียวก็หลุดถ้าเจือจางเนาะมากก็ ก็น้อยเหมือนกันครับ ก็หมายความว่าแบบก็ใช้เวลานานในการลอก ทุกอย่างครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วท่วมหมดแล้วหมดท่วมทุกแผ่นแล้วครับเนี่ย ครับเดี๋ยวมาดูตอน อ่า ฟิล์มลอกแล้วกันครับ หลังจากที่เรา แช่ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ รู้สึกว่า เนื้อฟิล์มกำลังหลุดออกมานะครับเห็นไหมครับ เนี่ย นี่คือเนื้อฟิล์มกำลังหลุดออกมา มาดูแผ่นแรกก่อนครับมันหลุดหมดไหมถ้าไม่หมดต้องแช่ต่อนะครับ <coughs> โอเคครับเนี่ยมันจะ <coughs> มันจะลอกออกมาแบบนี้เลยอันนี้คือหมดแล้วนะครับ อ่า หนึ่งแผ่น ครับ เสร็จแล้วครับห้าแผ่น โลห์ม้วนห้าอันนะครับเห็นไหมครับ หลังนี่คือขั้นตอนการลอกฟิล์มเราเสร็จแล้วเราเปิดไฟก่อน ก็ลอกฟิล์มเสร็จใช่ไหมครับ แผ่นก็จะมีคือแบบมีปัญหาอยู่คือแผ่นนี้เห็นไหมครับ เห็นเห็นเห็นร่องไหมฮะจะเป็นร่องที่กดกัด อ่าคือเราติดสติกเกอร์แล้วกดมันเข้าไปได้ มันจะมีรอยร่องแบบนี้ครับแต่เราค่อยมาแก้ไขทีหลังครับ เดี๋ยวใช้อ่า แก้ไขตอนตีแปรงครับตรงนี้ ใช้ลูกแปรงหางม้าตีให้มันกลืนไปแล้วก็ขัดเงาครับ งานนี้เราจะ ปัดเงาเคลือบแลกเกอร์นะ ไม่ได้ชุบทองเพราะว่าต้นทุนการชุบทองสูงมาก มาดูการขัดเงาแล้วก็เคลือบแลกเกอร์ต่อเลยครับ ต่อไปเราจะต้อง ขัดนะฮะขัดโลห์ม้วน ขัดทั้งหน้าทั้งหลัง โดยโดยใช้ ลูกแปรงนะครับจะมีอยู่สองตัวก็คือตัวแรกเป็นตัวแปรงอ่าตัวนี้เรียกว่าแปรงหางม้า เพื่อจะ ปัดปัดให้มัน ลายลายเส้นหมดไปมันเกินนะพอพอเราได้ ตีแปรงแล้วเราก็ต้องมาขัดเงาครับตัวนี้เป็น ลูกแปรงขัดเงา อันนี้ยาขัดเงา อันนี้ยาตีแปรงนะครับเนี่ย มาดูขั้นตอนการขัดตีแปรงนะครับแบบนี้เขาเรียกว่า ขัดตีแปรงด้วยแปรงหางม้า เห็นยาสีแดงๆนะไหมครับที่ติดอยู่บนแผ่นก็คือยาแดง ยาแดงใช้สำหรับ ตีแปรงตีแปรงเพื่ออะไร เพื่อให้เส้นนะครับ ให้เส้น ไปทางเดียวกันนะ ตีเอาคราบออกไซด์คราบ สนิมต่างๆนะครับที่เราแบบขั้นตอนที่ผ่านมาเราทำแล้วมันมีลาย เราต้องตีให้เนียนนะครับ แต่ต้องไม่ให้ตัวหนังสือที่เรากัดไว้มันเลือนนะครับ เราทำแบบนี้ ทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังนะครับ ถ้าเราตีแปลงได้ ขั้นตอนต่อไปเราจะง่ายง่ายขึ้นมากเพราะว่าขั้นตอนต่อไปของเราก็คือ จะต้องเอาแผ่นนี้ไปขัดเงา การขัดเงาก็เพื่อให้ชิ้นงานสวยงาม ให้เป็นเงามันอย่างเงี้ยเราจะตีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับใส่ ยาตีแปรงไปเรื่อยๆครับอย่างเงี้ยฮะใส่แล้วก็ขัด อันนี้เขาเรียกว่าแปรงหางม้าใช้สำหรับตีแปรงนะครับ พยายามขัดใจเย็นๆเพราะว่างานนี้ค่อนข้างละเอียด นะ ดูครับ นี่คือหลังจากตีแล้วอ่ามันจะมันจะกลืนอ่าเส้นเส้นจะหายไปจะกลืนแล้วจะหายไป ครับ นี่เริ่มขัดด้านหน้าด้านหลังแล้ว เราเวลาขัดเราเราเราจะไม่ขัดถึงมุมนะเพราะว่า ล้อลูกแปรงมันจะมาโดนขอบแล้วมันจะสะบัดลง มันจะสะบัดลงไปโดนเท้าเราอย่างเงี้ยป้องกันการชิ้นงานตกนะเราเราจะขัดไม่ถึงมุมอ่าฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะมีวิธีนะครับก็คือ หันด้านกลับด้านแล้วก็มาขัดฝั่งนี้มันก็จะได้ เสร็จเหมือนกันก็คือป้องกันไม่ให้แผ่นตกนะเพราะว่าอันตรายครับแผ่นบาง ครับ นี้เหมือนกันครับเห็นไหมฮะ ครับเขาเรียกว่าตีแปลงนะนี่เห็นไหมน้ำยาเห็นไหมก้อนยาแดงครับเนี่ยฮะ ขั้นตอนอาจจะยุ่งยากหน่อยฮะเพราะว่า นี่ฮะยาแดงฮะยาแดง ยาตีแปลง มาดูขั้นตอนการขัดเงาเลยครับ ขั้นตอนการขัดเงาต้องให้มือปัดเงาครับคนนี้ครับ สำหรับการ ขัดเงาต้องใช้ลูกแปรงผ้า แล้วก็ใช้ ยาขัดเงาเฉพาะของเขา ครับเนี่ยขัดไปไปแนวเดียวกันกับที่เรา ขัดตีแปรงมาเห็นไหมครับ เริ่มเงาแล้วเห็นไหมครับ เริ่มเงาใส่ยาตีแปรงก็ไอขัดเงาเข้าไปนะฮะ ครับ ใส่ ก็ขัดเนี่ย ขัดแบบนี้เลยครับ หามุมให้ฮะ พอขัดแบบนี้เดี๋ยว เนื้อทองเหลืองที่เป็นเงาก็จะเงาขึ้นมาเขาก็จะเงาขึ้นมาเห็นไหมครับเริ่มเงาแล้วเริ่มสวยแล้ว เริ่มสวยเริ่มเงา เอาขัดเหมือนกัน ขัดทั้งหน้าทั้งหลังอ่ะขัดให้เงา การขัดเงานะครับ เราต้องเปลี่ยนถุงมือให้เป็นถุงมือใหม่ อ่ะครับ เขาจะไม่ขัดสุดนะเพราะว่าเดี๋ยวลูกแปรงผ้าไปโดนขอบแล้วสะบัดลงพื้น เนี่ย เปลี่ยนท่าเข้ามุมไปเรื่อยครับเพราะว่าเห็นไหมเห็นไหมครับ เห็นไหม เข้ามุมให้ได้ฮะ
ถึงว่ามันไม่ถึงแล้วเว้ย
เช็คตรวจสอบตรงไหนเข้าได้เข้าไม่ได้ต้องให้สวยที่สุดนะฮะ อันนี้ก็เริ่มเห็นไหมครับเนี่ย พอขัดข้างหลังก็มาขัดข้างหน้าต่อ เห็นไหมครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากขัดเสร็จ เราต้องนำแผ่น ที่เราขัดเงาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปล้างด้วยน้ำมันเบนซิน ล้างเพื่ออะไรล้างเพื่อที่จะเอาคราบขี้ยานะครับที่ติดอยู่กับแผ่นที่ติดอยู่ในร่องตัวหนังสือเอาให้หมดนะครับ
นี่หมอแม่งเลยวะ
จากนั้นก็มาล้างด้วยผงซักฟอกอีกที เวลาล้างก็ต้อง ล้างด้วยแนว ตีแปรงที่เขาขัดเงามาครับห้ามลากขวางเด็ดขาดเราจะลูบ เบาๆแผ่วๆนะครับ เห็นไหมครับ ลูบแบบนี้เลยครับเพื่อที่จะเราต่อขั้นตอนต่อไปเราจะไปเคลือบแลกเกอร์ คือพ่นแลกเกอร์นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเราล้างมาแล้วอ่าเราก็ทำการมาเช็ด ทำการเช็ดแล้วก็มาเป่าด้วยอ่า hot air เพื่อไล่ความชื้นไล่อากาศ เห็นไหมครับ ขั้นตอนยุ่งยากมากฮะ เป่าให้ร้อนนะครับ เป่าให้ร้อน เป่าให้ร้อนได้ที่ จากนั้นนะครับ นำลวดมาผูกนะครับแล้วก็ทำการพ่น เคลือบเงา นี่เป็นขั้นตอนใกล้จะจบแล้วฮะ นะครับเจ้าหน้าที่กำลังพ่น เคลือบเงา ผูกด้วยลวดนะ ร้อยเข้าไปในช่องเขาเลยเพราะว่าการเคลือบเงาเราจะไม่จับ แผ่นทองเหลืองและแผ่นโล่เราแล้ว มันจะมันจะ คือมันจะทำให้แบบไม่สวยครับมันจะมีลายนิ้วมือเราติดไปเราพ่นให้ทั่วเลยครับ แล้วก็มองดูด้วยตาเปล่าฮะให้เงา เห็นไหมครับ เนี่ย ทางด้านหน้าทางด้านหลังนะครับ เคลือบด้วยเลกเกอร์เงา งานนี้เราไม่ได้ชุบทองนะครับคือเราเคลือบเลกเกอร์ เคลือบเงานั่นเองนะครับ นี่ครับเป็นงานที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มันติดป้ายชื่อติดป้ายชื่อ
จำนวนห้าแผ่น รอส่งมอบนะครับ
สาวที่ไหนน่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ